สวัสดีครับ จะมาแนะนำการลงทุนในหุ้นกันนะครับ กองทุนนะครับ กองทุนรวม เซ็ตห้าสิบ กดเข้าธุรกรรมของฉันนะครับ แล้วก็เลือกที่การลงทุนนะครับ หนึ่งบาทนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมา ลงทุนที่ แปดสิบบาทนะครับ เหมือนกับเราซื้อ สลากนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ว่า ใครเอ่อเมื่อลงทุนไปนานๆแล้วว่าใครจะมีกำไรแล้วก็ใครจะ มีผลกำไรดีกว่านะครับ <coughs> นี่ก็กดที่ กด ที่กองทุนรวมนะครับ กองทุนรวม กด อันนี้ผมประเมินระดับไว้แล้วนะครับ ระดับความเสี่ยงสูงนะครับ ระดับสี่นะครับ ความเสี่ยงสูง เอ่อกองทุนค้นหากองทุน นี่กดยอมรับไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับผมเลือกตั้งไว้แล้วมี เอช เอ็น พี เอส ซี บี เอส เอ็น พี ห้าร้อย กับ เอส ซี บี เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ผมเลือกผมจะเลือก เซ็ต ห้าสิบ นะครับ <coughs> ผมจะเลือกที่ลงทุนนะครับ วันนี้ผมมีตังอยู่ในบัญชี แปดสิบเก้า นะครับ เราก็สมมติว่า เหมือน <coughs> สมมติเหมือนเราไปซื้อสลาก สลากเอ่อกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมจะกดไป แปดสิบเก้า เลยนะครับ เศษด้วยนะครับ กดหมดเลย ดูว่าปีหนึ่งแล้วผลมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นมันเป็นรายละเอียดข้อมูลนะครับ ต้องศึกษาก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจกองทุนนะครับ ต้องศึกษาก่อนนะครับ กองทุนหนังสือ หนังสือนี้ผมจะเลือกไม่รับนะครับ อืม นี่ค่าธรรมเนียมเป็นศูนย์นะครับ ค่าธรรมเนียมเป็นศูนย์นะครับ นี่นี่กองทุนเซ็ตห้าสิบนะครับ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์เซ็ต ห้าสิบ Index นะครับ มันจะเป็น Index ห้าสิบตัวนะครับ หุ้นห้าสิบตัว เงินที่เราลงทุนไป เขาจะเอาไปรวมคนอื่นนะครับ เพื่อที่จะลงทุนต่อนะครับ รวมรวมกันลงทุนนะครับ <coughs> อ่านี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการ สอนการลงทุนนะครับ เป็นการออมนะครับ ออมเงิน ถ้าใครคิดว่าเสี่ยงก็ ลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะทำวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ